เป็นไงล่ะ
โอ้โหเป็นไงล่ะเธอ
ขนลุกซู่
ไม่ดูไม่ได้นะ
ครับผมมันน่ากลัวจริงๆ
ค่ะ
แค่
อือหือ
พี่
พี่เอกกี้นั่งอยู่กับนักแสดง3คนนะโอ้โหขนลุกสู้เลย
เออคือน่ากลัวเหรอฮะ
สู้ สู้คน
<laughs> ไม่หรอกแต่จริงๆอยากจะบอกจริงๆว่าทองสุก13เรื่องนี้เนี่ยบางคนชอบเดา
อือหือ
ว่าหนังผีเดี๋ยวสุดท้ายก็ตายกันหมดเดี๋ยวคนนี้ก็ตายคนนี้ก็ตายคนนี้ก็ตาย
เออ เดาทุกเรื่องอะเวลาดูหนังผีชอบเดานู่นเดานี่แต่ถ้าเกิดเดาเรื่องทองสุก13นี่เดาได้ไหม
เออ ผมว่าเดาไม่ได้เดาไม่ได้แล้วไม่เท่าไหร่อย่าไปเดามันไม่สนุกหรอกกับการดูภาพยนตร์แล้วคนทำเนี่ยก็จะเสียกำลังใจด้วยว่าสุดท้ายทำมาก็มาเดากันแล้ว
อุ้ย ใช่
เออ
ก็อ้าวหนังไทยอีกแล้วโอ๊ยไม่อยากดูหรอก
ดูไปเพลินๆดูไปว่าเอ้ย คอยแบบเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นซีนนี้จะเป็นยังไงอะน่ากลัวหรือเปล่าอย่างนี้
เอ อไปดูเถอะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นผลงานผมเป็นคุณภาพสำหรับผมนะ
อืม
ผมแสดงออกมาแล้วผมเล่นออกมาแล้วมันพอมันออกสู่สายตาทุกๆคนเนี่ยผมภูมิใจ
อือ
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ภูมิใจเหมือนกับสิ่งที่เราได้ทำออกมา
หือ เพราะพวกเราทำเต็มที่กันมากๆแล้วสังเกตหลายๆคนที่เดามาก็ยังเดาไม่ถูกด้วย
อืม อืม
จุดเนี้ยถามว่าต้องไปพิสูจน์ให้ได้เลยนะคะ
บอกผู้ชมเลยนะว่าถ่ายทำกันเนี่ยนะฮะ24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนนะฮะ
ครับ
ใช่
ใช
โอ้โห
ค่ะเรียกว่าแบบ
ไม่ได้นอน
่
มาราธอนอ่ะ
มาราธอนทำไมมาราธอนยันเช้าขนาดนั้นน่ะ
เช้ายันเช้า
นัด 6 โมงเช้าเลิกอีก7
เธอ
โมงเช้าของอีกวันหนึ่งอะค่ะ
เออ
ใช
เพราะอาจจะเป็นการถ่ายทำนอกสถานที่ด้วยมั้งคะแล้วว่าอุปสรรคในการแบบมันมีเยอะอะ
่
คือสถานที่อย่างที่บอกว่าเราก็จะเจออะไรต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคเข้ามามากมายอยู่แล้ว
ใช
อืม่
ซีนการถ่ายทำมันก็ยากแล้วอย่างที่บอกว่าหนังผีมันต้องถ่ายแบบภาคปกติ
ใช่ อือหือ
ภาคคนภาค CG ไหนจะมีกล้องเดียวอีกก็ภาคแต่ละภาคก็ต้องมีแคบกว้างเจาะคนนู้นเจาะคนนี้
ใช
อืม
มัน่ก็ใช้เวลานานแล้ว มันเป็นเรื่องของหลายๆเรื่องด้วยสภาพดินฟ้าอากาศ
แข่ง
ใช่
วันหนึ่ง 3
อืม
ค่ะ
ฤดูอย่างเงี้ยร้อนฝนห่นาวอย่างเงี้ยมีหมดเลย
ใช
เรียกว่าบางทีเลิก7 โมงเช้า
โอ้โห
ฮะ
นัดคิวต่อไป7 โมงครึ่งเงี้ย
ใช่ฮะก็คือไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ
เวอร์ละ
จริงแต่มันเป็นอย่างนี้ต่อจริงก็คือกลับบ้านไปพักเที่ยงคืนกลับมาถ่ายใหม่
อีกวันหนึ่งไหม มันเป็นเนอะ
ใช่
แล้วอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
แล้ว location ที่ไปถ่ายนี่ส่วนมากถ่ายจังหวัดอะไรที่ไหนยังไง
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
โหดโหดมีหลายที่มากค่ะ
ใช้หลายที่ค่ะ
อะไรบ้างคะ
อ่ะอย่างเช่นตรงเขื่อนอะไรนะตรง
ตรงบางพระ
แก่ง
แก่งกระจาน
แก่งอาจารย์
โอ้ยไปไกลเนาะ
แล้วแก่งกระจานเขาขึ้นชื่อเรื่องผีดุอยู่
โอ้
ผีดุ
แล้วเลยเขาบอก
ขึ้นชื่อเรื่องผีดุอยู่แล้วเลย
พอไปถึงทุกคนแบบโอ้โห
ลองของหรือเปล่าพวกเธอ
คือพูดจริงๆว่าแก่งกระจานเนี่ยผมเคยถ่ายตอนสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ่า
ถ้ามันแบบโอ้โรแมนติก
อ่า
เขากำลังเดินเอาปลาหมึกไปให้น้ำ
อ่า
อืม
พอมาเรื่องนี้ทองสุก 13 location ที่ถ่ายสิ่งเล็กๆเนี่ยมันฝั่งตรงข้าม
ทองสุก13
ใช่
แต่พอตัดมาปั๊บถ่ายทองสุก13คนละเรื่อง
โอ้โห
ผิดกันเลยกับโรแมนติกกับความน่ากลัว
ใช่
คือทีมงานช่างหามาไปหาหลุมหลุมหนึ่งที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
อืม
ทางเดินระหว่าง
ฮะพี่คุยโทรมา
เอา
ทางอะไรเงี้ย
เอาพี่คุยโทรมา
เอาพี่คุยโทรมาพี่คุย
พี่คุยครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมโปรโมทให้ดีอยู่ครับ
อ่ะตอบมาสิ
คือมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่รู้ทีมงานไปหาได้ไงมันเป็นแบบหญ้าขึ้นสูงสูงเป็นหลุมที่เป็นเดินลงไปมีกลิ่นเหม็นเห้ม็นเอา
โอ้ โอ ใช
อืม่
กระดูกหมูไปร้อยเอาเสาเอาเขาเรียกสายสิญจน์มาระยงระยางคือทุกอย่างมันน่ากลัวมากแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตก
่ คือเหมือนทำเป็นเมืองร้างไปเลยอะแบบโอ้โห
ใช
แล้วจ้างเอ็กซ์ต้าที่เป็นคนแถวนั้นนะพี่ใส่ชุดแล้วก็มาแบบเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของ
่ แบบชาวบ้านจริงๆ
คุณแน่ใจว่าเป็นเอ็กซ์
พิธีกรรม
อะไรเงี้ย
ต้าแถวนั้นจริงๆคุณแน่ใจหรือเปล่า
น่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลั่วมากน่ากลัวมากซึ่งตอนแรกจ้างเอ็กซ์ต้ามาประมาณ20มาเล่นจริง30
ใช่ใช
คือเล่นให้ด้วยเล่นฟรีด้วยนะ
โอ้
ไม่มาจากไหนไม่รู้บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
โอ้
บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
เอาเฮ้ยเฮ้ย
พี่อ๋อ
โอ้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น็อตอะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ความยากในการถ่ายทำ
โอ้ย
สำหรับถา
สำหรับถาอะอย่างแรกอย่างที่น็อตพูดคือเรื่องแบบเขาเรียกสภาพอากาศค่ะคือหลายๆคนอ่ะเดี๋ยวร้อนจัดๆไปกลางแดดพอตกกลางคืนตากฝนตากฝนเราก็ต้องวิ่งวิ่งฝ่าโคลนตกน้ำกันบ้างเสร็จอาจจะต้องเข้าไปในบ้านเย็นๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ละคนก็เจอ้ความยากอย่างถ่ายอย่างเช่นจะเจอสลิง
อืม โอ
ในการรำหลังหักแล้วเดินเพราะว่าการที่เราเล่นสดโดยไม่มีอะไร
อ๋อโอ้
support หลังเล่นมากไม่ได้ละเล่นสัก 3-4 รอบเอาละหลังเริ่มไปแล้วเพราะมันต้องถ่ายหลาย
อ๋อ เริ่มปวดละ
cut หลาย take มาก
เออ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 
พอใช้สลิงปุ๊บโอ้โหหนักแล้วค่ะเจ็บแล้วมีฉากนึงค่ะต้องขึ้นเหมือนตึก2ชั้นหน้าคว่ำเหมือนซูเปอร์แมนแล้วก็แบบปล่อยสลิงลงมาให้หน้าถูกับพื้นนะคะ
อืม โอ้ย
โอ้ยแบบ
ตายสยองมากคนเนี้ย
สงสารพื้นเนาะ
เออลงมาพื้นแตกหมดเลยกระบ้งกระเบื้องเงี้ยแผ่นตั้งหลายบาท
แต่ละคนรักหนูนะ
ใช่
แล้วหน้าถ่ายยังอยู่เป๊ะเลยนะตายรองพื้นก็ยังอยู่
เออ เออ
ไม่ติดพื้นเลยแต่พื้นพัง
อยู่แน่นแน่นแต่กระเบื้องแตกหมดเลย
เอ๊ะ นี่ยังไง
อ๋อนี่แต่ความยากจริงนะ
ไป ครับ
โอ้ยากมากค่ะ
ลงมาโอ้โหน่ากลัวเนอะถ้าเธอไม่กลัวเหรอหน้าพังไปทำไงเลย
กลัวแล้วยิ่งแหมทุกคนใครๆก็รัก
ประกันหน้าไปไหม
เขาให้ประกันก่อนค่ะ
ประกันหน้าไปดิ
เขาทำประกันให้ด้วยค่ะ
พอทุกคนมาเลยอะเซ็นประกันชีวิตก่อนนะประกันอุบัติเหตุก่อนนะ
โอ้ยตายตายตาย อืมอืมอืม
ตลกมากคือเรื่องนี้ถ่ายปั๊บเดี๋ยวมีแล้วพี่ทีมงานเดี๋ยว
เออมีบัตรแคร์การ์ดให้
น้องถาน้องก๊อฟน้องน็อตคะเดี๋ยวมาเซ็นเอกสารด้วยนะคะเราก็
เออเออเออ
เซ็นอะไรคะ
อ๋อรับเงินแล้วเหรอเปล่าอันนี้เป็น
อ่าทำประกัน
ประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพ
ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อควรนะ
ทุกคนก็งงเซ็นทำไม
เซ็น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 ไป
เซ็นเถอะเพราะว่ามันต้องมันความยากลำบากเนอะ
ได้ใช้
ได้ใช้ทุกคน
ได้ใช้ทุกคน
เออ
ฮะ
อย่างก๊อฟอะความยาก
ความยากโหมันยากตั้งแต่ก่อนถ่ายทำแล้วค่ะในการแบบทำเอฟเฟกต์แต่ละคนต้อง
อืม
โอ
แบบว่ามีเอฟเฟ้กต์อะไรเงี้ยต้องแบบมาหล่อบล็อกอะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันแบบอึดอัดเหมือนกันนะแบบอะไรแบบมาพันหน้าเป็นมัมมี่หายใจก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเขา
ค่ะ
ฮะ
เทปูนใส่หน้าเราอย่างนี้เลยค่ะแล้วเราก็
โอ
โอ้
หายใจไม่ออกมองอะไรไม่เห็นสำหรับคนกลัวที่แคบขนาดถัดเป็นคนไม่กลัวที่แคบตอนนั้นยังรู้สึกเลยเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะ
้
เออเออ
ใช่แบบเฮ้ยมันคืออะไรคนข้างนอกกำลังทำอะไรอยู่แล้วแบบข้างในมันมืดแบบมันจิ้นมันจินตนาการไป
นี่ โอ้ยนี่คือความทุ่มเทเลยมากๆเนาะ
พยายามจะลืมตาลืมไม่ได้ค่ะเคยเกิดภาวะนั้นเพราะโอ้โหมันเพิ่ง
ใช่
เทปูนใส่หน้าเราอย่างนี้
รู้เลย ใช่
มันเป็นปูนปลาสเตอร์
ใช่แบบ
เย็น
ครับเป็นแบบปูน
หล่อปัส
อ๋อ
พิเศษ
หมดเลย
อะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็เหลือแค่รูหายใจเล็กๆเออ
อ๋อนิดนึงนิดนึง
เล็กๆด้วยนะ
เล็กๆเล็กๆเล็กๆมากจริง
แล้วพี่เขาก็แบบ ปาดหน้าอะไรเงี้ยแล้วแบบดันแบบกลัวไม่เป็นบล็อกแบบแล้วยัดซิลิโคนแล้วเข้าปาก
ดัน
เออ
แล้วก็
หืมแล้วน็อตล่ะฮะอะไรคือความยาก
จ้ะ
ความยากของภาพยนตร์เรื่องทองสุกคือทุกอย่างพี่
อือฮึ
อืม
มันยากจริงๆตั้งแต่โอ้โห ฉาก วิธีการเล่น
อือฮึ
location ที่ไปมันยากมากแต่ถ้าสมมติว่าเอาซีนที่ หินที่สุดซึ่งเรายังไม่ได้พูดวันนี้ก็คือหนึ่งซีนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากที่สุดก็คือซีนที่เราต้องเหมือนแหวกวงล้อมสายสิญจน์ออกมา
อืม ครับ เออ
คือตอนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของมิตรภาพอะ
อืม
สำหรับกลุ่มเพื่อนคือใครที่ไปดูกับเพื่อนผมว่าเรื่องนี้ก็ได้ข้อคิดจากตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนไอเรามองไปอย่างเงี้ยในคนที่อยู่ตรงสายสิญจน์ตรงนั้นมี
อืม
อ๋อมีกอล์ฟมีชอน
กอล์ฟ มีชอนมีน้ำชามีชินทุกคนคือเพื่อนของเราทั้งในเรื่องและชีวิตจริง
เออ
และกับการที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเราก็รักเพื่อนเราต้องทำยังไงเหมือนแบบถ้าสมมุติว่าพวกนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเราต้อง
เออ
ฆ่าเขาเหรอเราต้องทำร้ายเขาเหรอเพื่อที่จะออกมา ทุกอย่างมันบีบแล้วม
การตัดสินใจชั่ววูบตรงันั้น
นบีบมันกดคั้นแล้วต้องตัดสินใจชั่ววูบในวินาทีนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยเราจะไม่ได้สามารถกลับไปหาคนรักได้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องทำ
อืม
มันบีบแล้วมันลำบากใจมากๆสำหรับที่กันที่มันต้องเล่นออกมาแล้วลองเล่นเป็นแบบเหมือนจิตหลุดไปแล้วครับพี่
โถ อินเนาะอินเนาะ
อินทุ่มเทมากคนเนี้ย
ตัวจริงออกมาค่ะตัวจริงออกมา
เออ มึงเป็นคนดี
โอ้ย
ดี ยังไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
หน้ากล้องเลย
อ่ะแล้วฉากไหนที่เราประทับใจที่สุดอินที่สุดอ่ะเขามีฉากที่เขาอินมากเลยนะน็อตอ่ะ
โอ้ย อินหาหลายอันมาแต่ที่ฉากหนึ่งที่ชอบที่สุดคือเป็นฉาก คือเรื่องนี้ค่ะ มันจะมีฉากหนึ่งที่6คนรวมตัวกันแล้วถ่ายกันมาตั้งนานเป็นฉากที่กระโดดน้ำกลางเลยนะกลางบึงเหรอ
อืม
กลางอันนั้น
น้ำตกบึง
บาง
บางพระ
ไม่ใช่บาง
พระ
กลาง
บางพระ
พระอ่างเก็บ
บางพระค่ะ
อ่างเก็บน้ำ
น้ำ
อ่างเก็บเขาไปเซตแบบว่าคล้ายๆแพอยู่กลางน้ำค่ะทุกคนก็ใส่บิกินี่ใส่อะไรกันแล้ว
ใช่
อุ้ย
แบบ <coughs> เป็นฉาก
สปีนี่เหรอเธอไม่ใส่เธอไม่ใส่เหรอ
ใช่ใส่
พีมิอุ้ยผมใส่ไฮคัท
เปล่าไม่ได้ใส่
ฉันสูงเหรอเวอร์
นี่ ไฮคัท
เวอร์ละ
เป็นกางเกงปกติแล้วขามันใหญ่ไงมันลงไปไม่ได้ก็ดันขึ้นมา
นี่ถ้าเธอใส่ high cut นะซีนเนี้ยฉันนั่งหน้าสุดเลย
ไม่เห็นพี่ silhouette
อ๋อใส่แล้วก็เหมือนเดิม
เอ๊ะยังไง
ใช้ทิชชู่ไว้ตั้งหลายม้วนนะ
ใช้ทิชชู่ไว้ตั้งหลายม้วนนะ นั้น
ดันดัน
โอ๊ย ว่าต่อประทับใจต่อเร็วถาเร็ว
คือฉากประทับใจตอนนั้น
อยู่กลางแพจ้า
อ่ะ
เป็นฉากที่ทุกคนถ่ายกันมานานและเหนื่อยกันมาตลอดค่ะฉากนั้นพระอาทิตย์กำลังตกและได้กระโดดน้ำกันแบบรู้สึกปลดปล่อยแล้วก็เป็นเพื่อนกันจริงๆตอนนั้นรู้สึกว่าได้สนุกกันแล้วก็มิตรภาพระหว่างกันจริงๆค่ะ
อืม อ๋
มันรู้สึกสนิทกัน
อยากให้ไปดู
อ
จริงๆตอนนั้น
ใช่ฉากนั้นสวยมากสวยมาก
เออเนอะ สวยมากอ่ะสำหรับก๊อฟล่ะฉากไหนหนูประทับใจลูก
ใช่ ก๊อปอินฉาก ที่เราจูจีดูดีกันค่ะแบบ
อุ้ยตายแล้ว
เรามาตั้งแคมป์กันแล้วแบบ
เฮ้ย นี่เรื่องส่วนตัวหรือเปล่าอ่ะ
เออ
วิ่งเล่นรอบแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
เธอแอบชอบฐานหรือเปล่าจริงๆ
เปล่าค่ะก็มองว่าภาพมันสวยอ่ะเออ
เธอเป็นผู้หญิงแท้ๆใช่ไหม
เป็นผู้หญิงแท้ๆเป็นผู้หญิงแท้
ผู้หญิงผู้หญิง
ประกาศตรงนี้นะ
แท้ที่ชอบผู้ชายใช่แล้วยังโสดด้วยค่ะเอ้ย
เออ เน่
เนี่ยเดี๋ยวก๊อฟทิ้งไลน์ไว้ตรงนี้นะ
ฮัลโหลฮัลโหล เนี่ยถ่ายรายการอยู่
เอ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวก๊อฟถ่ายรายการเสร็จแล้วเดี๋ยว
กองถ่ายฉากนี้พี่ทีม
นี่คือ
ก๊อฟโทรห
แหม่
เป็นการ
า
อ๋อนี่คือจะจำลองเป็นเขาเป็นเขาใช่ไหม
ก๊อฟในรถตู้ก๊อฟในรถตู้
อ๋อ
แค่รายการ
โทรบอก
ยังไง
อยู่
แม่
อ่ะ
เหรอ
บอกแม่
เมื่อกี้แม่โทรมายังไม่รับเลยกดทิ้ง
จะบ้าตาย
น็อตเป็นผู้ชายขี้เมานะพวกเราเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
ตัวจริงออกมาแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือประทับใจฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ใช่ค่ะเพราะแบบว่าภาพมันสวยมุมมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันเป็นมูดที่แบบว่ามันสวยงามอ่ะเออมันดู
เอออยากเห็นกันเนอะ
เอ้ยมันเป็นความรัก
สวยงาม
อินไงอินเนอะเธออิน
ของผู้หญิงสองคนด้วย
ใช่ใช
มากเลยนะมีติดกลับบ้านไปไหมว่าคิดถึงถาจังเลยอย่าง
่
โอ้
เงี้ย
ยนี่เริ่มหลอนแล้วเนี่ย
ก็ไลน์หาถาบ้างถาเป็นไงโอเค
เออ
เออถามเป็นไงโอเคป่ะ
ถาคิดถึงนะมีไหมมีไหมไม่มีติดไหมมีติดไหม
ไม่มีไม่มี
อุ้ยเขาผู้หญิงกว่าหนูอีกนะ
แค่เขาคิด
อ่ะจริงๆแล้วผู้หญิงว่าเธออีกเหรอ
อุ้ยจริงๆก็ผู้หญิงมากเลยนะคะความ
ขาย
ขายอะไร
สวยความงามคอลลาจงคอลลาเจน
ครีม คอลลาเจนเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเธอขายคอลลาเจน
ดูแลตัวเองดีมา
ตาย
ใช่
ก
คอลลาเจน
ใช่ก็แบบกินแบบประทินผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบำรุง
โอ้สุดยอด
ขายเป็นกิจ
เขาจะมี
เวลาว่าง
ลักษณะเลย
เดี๋ยวเล่น iPad เดี๋ยวเอาได้ค่ะเดี๋ยวก็เข้าฉากก่อนนะคะ
iPad
อุ้ยตายตายตาย
เท่าไหร่นะคะ 3 นะคะ
อ่ะเอ้ยตังโอนมาแล้วแพ็คของให้หน่อย
เอ้ยเลิศอ่ะ
เออเนี่ยกอล์ฟแก
นี่คือธุรกิจของ
ทำงาน
ก็ธุรกิจ
น้องเลย
ก็เป็น
ของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำมานานยัง
ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้วมาลงรายการพี่ได้นะคะ
โอ้
ติดต่อลูกค้ากันตรงนี้เลยค่ะ อ่ะแล้วเราล่ะกิจกรรมยามว่างถาอะไร
กิจกรรมยามว่างค่ะเป็นคนชอบกินค่ะ enjoy eating มากชอบหา
โอ้ตายกิน
ใช่
ร้านขนมอร่อยๆและอาหารญี่ปุ่นกินทุกอย่างเลยค่ะ
กินทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นคนชอบกินก็ดีแล้วเป็นคน
ชอบกินมาก
นี่แม่พก
อ่ะเวลาในกองมันก็มีอาหารปกติทานทำ
ไม่ได้แบบ
โอ้ยแม่ถับพกมาเพียบค่ะ
ไงอ่ะ เอาคุณแม่พกมาคะ
ใช่เพราะผลไม้มันเป็นถุงเลยค่ะ
อะลิ้นจี่แม่ก็แกะมาให้อะฝรั่งอะขนมเดี๋ยวลูกขาดก็มาแบ่งคนในกองกันเนี่ย
โอ้
ใช่
ค่ะ
สบายนะ
ขนม
มีหน้าน็อตอ้วนขึ้นเชียว
ได้อันนี้ส่ง
เอ๊ะ
อ้วกอ่าน
นี่ผอม
ตอนนั้นอ้วน
ขึ้น
ลงแล้วนะคะ
มากตอนนั้นอ้วนมาก
ตอนนี้ลงแล้วใช่ไหม
ลงไป3แล้วพี่
และกิจกรรมยามว่างของน็อตอะไรอะฮะ
ผมเหรอครับโอ้โห
เอ้ย
เลยพวกเราตั้งใจฟังเลยว่า
ใส่ตามาผิดปกติมากเลย กิจกรรมยามว่างของผมก็คือ
อะไรอะ
กินนวดและนอน
นวด
โอ
ครับผม
อะไรคะ
้ย
นวด
กิน
อะไรคะ
อะไร
นวดไทยนวดไทย
นวดอะไร
อ๋อหน้าไทย
อ๋อ
นวดไทยคือเป็น
อ๋อ
จะออกเป็นแบบ
ติดหมอ
ติดนวด
ผู้ชายรักติดหมอติดรักสบายอ่ะ
โอ้
คือนวด
กินเสร็จแล้วนวดแล้วนอน
คือเราพูด
happy เนอะ
เป็นนวดปกติก็คือเป็นคือนวดตั้งแต่เด็กคือที่บ้านก็จะเหมือนเรียกคนมานวดตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเวลาที่คือการพักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึก
่
เอาแล้วไง
ว่านอกจากกินปั๊บนอนปั๊บบางทีมันแบบเดินมาทั้งวันมันยืนมาทั้งวันอะไรอย่าง
อืม
เออจริงจริงจริง
เงี้ย เส้นมันตึงหมดแล้ว
เออ
นี่ ถ้ารายการนี้เอาหมอนวดเข้ามาได้ผมก็อยากจะจ้างเข้ามานะ
ไม่ต้องพี่จบมาจากวัดโพ
นวดฝ่าเท้า
พี่สามารถนวดได้
อ๋อเหรอ นั่นแหละก็เลยอยากจะมาคลายเส้นมาอะไร
เห็นไหม
ยาก
อย่างนี้
เปลี่ยนเรื่องตลอดเลยอะพอพี่จะทำอะไรให้เขาเขาไม่เคยแบบว่า
คลายเส้นใช่ไหม
ผมกลัวพี่
จะเรียกพี่เข้าไปเลยอะ
ผมกลัว
พี่เอก
ผมกลัวผมกลัว
กลัวพี่ทำไม
กลัวพี่ทำไม
ผม
อ่ะแต่ละคนมีฉายาด้วยนะเราไปสืบทราบมา
อ๋อ
ฉายาอะไรเขาฉายาอะไร
อะไรนะเกลียน
เกรียนซ่า
สุดพลัง
บ้าพลัง
เกรียนซ่าบ้าพลัง
เกรียนซ่าบ้าพลัง
ฮะ
ถาล่ะ
อันนี้เราสองคนด้วย
มะ
มโห
กัน
รีจี้ใจชาย
จี้ใจชาย
ปัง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 
เป็นการตีมโหรีอย่างนี้เหรอ
มโหรีอาจจะเข้าใจว่ามโหรีนี่คือหมายถึงเครื่องดนตรีไทยคืออังกะลุงหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
อ่า
มโหรีคือมโหฬารนะ
คือชิงกระชา
คือชิง
ชิงกระชา
ชา
ตีเขาที่ชิงกัน
จี้ใจชาย
เขาอยู่ในโบสถ์แล้วไม่คิดจะจีบเขาสองคนเหรอ
ใช่ไหมล่ะ ไม่หรอกเขานี่ไงใช่เดี๋ยวก็โทรกลับนะ
ไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
สรุปไอ้เนี่ยมันคือยังไม่รู้เลยว่าใครส่วนคนนี้ก็นี่เดี๋ยว
แอบ มีคนที่ถูกแฉมาค่ะว่ามีคนเขานอนละเมอไอซ์
อุ๊ย
ไอ
ไอ้ละเมอชื่อ
ตาย
ซ์ตอน
ไอออกมา
แต่พี่เชื่อป่ะ
กลางคืนใครอ่ะ
น้ำแข็งนี่เหรอ
แต่พี่เชื่อป่ะว่า ไอ้ใครไม่รู้
ไอ้เนี่ย ละเมอโดยที่ไม่มีตัวตนว่ะ
ยังไง
ไม่รู้จริงๆว่าไอ้คือใครผม
ยังไง
อ่ะพูดถึงชินน้ำชาชอร์หน่อยอาทีละคนอ่ะพูดถึงเธอพูดถึงชินเธอพูดถึงน้ำชาเธอพูดถึงชอร์
ไม่ แน่นอน
เดี๋ยวนะ
ชิน
เทพบุตรอะไรนะ
เทพบุตรสุดจิต
เทพบุตรสุจิต
เทพบุตรสุดจิต
จิตในทางที่ดีหรือจิตในทางที่ดูจิต
โรคจิตนะฮะ
โรคจิตจริงๆเลยค่ะ
อย่างชินโรคจิต
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะ character ของชินในหนังเรื่องนี้ มีความจิตอยู่ข้างในจริงๆแล้วชินต้องแสดงความจิตออกมาทางสายตาทางบุคลิกออกมา
จิต แล้วจิตเล่น แล้วติดใช่ไหม
โอ้ยได้เลยค่ะที่คุณแป๊บโปรดิวเซอร์ใหญ่ของหนังเรื่องนี้เลือกชินเพราะว่าชินมีบุคลิกที่จิตอยู่จริงๆ
ชินมีบุคลิกที่จิตจิตอยู่จริงๆ
อุ้ย
ตอนในกองบางทางเวลาชินยิ้มมุมปากปุ๊บเอาละนี่โรคจิตแล้ว
นี่โรคจิตแล้ว
ต้องมีอะไรข้างในคิดไว้แล้วมันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วต้องไปดูว่าชินเล่นได้จริงๆแบบโอ้ยหน้าเนอร์จิตมาก
คือเขาเล่นเป็น 3 character เลยเป็นคนที่แบบมี
โอ้ย
เนิร์ด
ความจิตมีความเนิร์ดแล้วก็มีความที่แบบโหเป็นอีกคน
เนิร์ด เลว
ใช
นึงเลยอ่ะเลวไป
ไปเลยใช่
่
เลย peak ไปเลยอ่ะ
อุ้ยเราไม่ได้เห็นชินเล่นละครเล่นหนังเนาะ
ใช
นี่
่ค่ะ
คือ
น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะ
ครั้งแรกเลยสำหรับหนัง
หนัง
ใช
ของชินแล้วก็
่
น้ำชาด้วย
น้ำชา
น้ำชาด้วยแล้วก็ชอนด้วยทั้ง
แล้วชอนด้วย
ครับ
3คนน้ำชาน้ำชา
เมาน้ำชาสิ
น้ำชาคุณหนูสะเทินโคลน
สะเทือนโคลน
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นโคลนคุณ
ชื่อเหมือนหนังจีนมะ
เออเพราะว่าที่น้ำชาผิวดีทุกวันนี้ได้มาจากการถ่ายหนังเรื่องเนี้ยการพอกโคลนเรื่องเนี้ยแหละค่ะ
การพอกโคลนเหรอ อ๋อเหรอ
เพราะแบบว่าโอ้ยแบบน้ำชาทุ่มเทมากอะไรอย่างเงี้ยพอแบบ 5 4 3 2 แบบอ้าวกรีดกราร์ดแล้วแบบกิ้งลงน้ำกระโดดลงโคลนเลยอย่างเงี้ยนางทุ่มเทมาก
ต้องคลุกโคลน
โอ้โหจริงๆไม่ได้ทุ่มเททุกคน
ใช่
ใช่
ทุ่มเททุกคนใช่
จริงๆเท่าที่ฟังดูทุกคนจริง
ใช่
เต็มที่ทุก
เต็ม
ใช่
คนเต็ม
ๆนะ
ที่
ที่กับเรื่อง
ฮะ
เพราะว่าความจริงของน้ำชาหลายๆคนมี
นี้
stand-in ให้แต่เด็กๆจะบอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเล่นเอง
อยากอินเองเดี๋ยวเล่นเองโอ้โห
อ
ใช่เพราะรู้
แบบ
ืม
ว่ารู้สึกอินจริงๆแล้วแบบถ้าแบบใช้ stand-in อะไรเงี้ยแบบ
มันไม่เหมือนกันอะ
ตอนนั้นเราแบบ feel ได้แล้วเราเล่นเองได้อะไรเงี้ยเออทุกคนก็แบบ follow เล่นเองกันหมดเลย
อืม
จริงๆแล้วพลอย
เออ
ใช่
ก็คือยังไม่รู้จักคำว่าเจ็บ
จริงๆแล้วพลอยก็คือยังไม่รู้จักคำว่าเจ็บ
เออใช่พอรู้แล้วปุ๊บ
<laughs> อยากลองพอรู้ปุ๊บ
พี่ stand-in มีไหมอ่ะ
พอเราไม่ได้
จุกมากเลย
<laughs> ชอนบ้างชอนบ้าง
ชอนฉายาของเขาก็คืออึดสุดทีน
อึดสุดทีอุ้ย
อุดสุทีนะ
คือเขาเป็นคนที่
ชอน
บ้าพลังเหรอ
แบบ เขาไม่เชิงว่าพลังหรอกแต่บางทีในซีนอย่างเงี้ยคือซีนเนี้ยเขาต้องเหมือนแบบเดินไปปั๊บไปหาทองสุกแต่พอเปิดมาแล้วเหมือนแบบเอ้ยทองสุกมันหายไปผู้กำกับเขาบอกมาแล้วว่าเฮ้ยชอนน่ะต้องรู้สึกโมโหมากกว่าคนอื่นนะเพราะว่าชอน
โมโห
อืม
เนี่ย หนึ่งโมโหตรงที่ว่าเอ้าขังแล้วแล้วหายไปไหนเหมือนเราซ่อนของแล้วของหายอ่ะ
อืม
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเป็นห่วงเพื่อนว่าเอ้า เฮ้ยถ้ามันหายไปแล้วมันจะเป็นอะไรจริงๆหรือเปล่าแล้วน้ำก็เหมือนแบบมาด้วยน้ำคือน้ำ
อืม
อืม
ชาเขาก็เป็นห่วงทองสุกเหมือนกันเขาเลยเหมือนแบบต้องพีคโมโหขึ้นมา
น้ำชา
เขาเหมือนแบบว่าผู้กำกับบอกเออเราต้องโมโหบ้างคนอื่นคนนี้ก็พี่ผม improvise ตรงนี้เอ้ยเต็มที่เลยงั้นเดี๋ยวผมทำเป็นแบบโมโหถีบตู้แล้วกันนะคือตู้เนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าแบบยืนแล้วก็สามารถยันไปได้ตู้มันจะสูง
อืม อืม
สูง
อืม
เขาก็เลยต้องกระโดดเขาก็กระโดดปั้งปั้งปั้ง3ทีจนรู้สึกว่าคงไม่มีแรงแล้วอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
ก็ร่วงลงมา <laughs> ล้มลงมาแล้วคือก่อนหน้านี้ชอนเขา
โอ้น่าสงสารเนาะ
โดนศอก
เท้าบวมอยู่แล้วเขาไปต่อยมวยไทยมาแล้วเท้าเขาบวมแล้วนี่พอไปถีบปั๊บก็เลยยิ่งเอ็นอักเสบไปอีกก็เลยถือว่าเต็มที่ได้ใช้
อืมโถ
เรื่อง
ประกัน
ไม่ใช่ประกัน
โอ้ตายตายเขาอยากใช้ประกันหรือเปล่า
เป็นไปได้พี่กลัว
อะไรทำนองนั้น
แต่ไม่ได้บอกพวกเราหรือเปล่าเออ
ไม่คุ้ม กลัวไม่คุ้มกลัวไม่คุ้มแต่ทุกคนได้ใช้นะพี่เอกกี้
ก็ไม่คุ้ม
เรียกว่าเราฟังเนี่ยนะฮะเรียกว่า น่าสนใจมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะมีเรียกว่าทุกคนเต็มที่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
ครับ
โอ้
นะ
ใช่
ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวแทนนะฮะฝากให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนไปดูกันทองสุก13ซึ่งเข้าฉายแล้วด้วย
ค่ะ
ใช่
ถ้าเริ่มไปหาก่อนก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะคะกับภาพยนตร์เรื่องทองสุก13รับรองว่าหนังผีเรื่องนี้ไม่เหมือนกับหนังผีเรื่องอื่นที่ทุกคนเคยดูมาและอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนที่คาดเดากันไปเองรับรองว่าคุณจะถูกหลอกได้ง่ายๆ
อืม ไอ้ สกอฟ
เราก็แบบคาดหวังให้คนดูที่ไปดูหนังเรื่องนี้นะคะมีความสุขออกมาเพราะว่าพวกเราเนี่ยเรานักแสดงทีมงานนะคะเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับหนังเรื่องนี้มากๆพวกเราอ่ะยังแบบภูมิใจที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะเพื่อนๆได้ดูแล้วต้องแบบรู้สึกแบบอินไปกับพวกเราแน่ๆเลยค่ะ
ใช่
ครับผมน็อตครับ
ผม
อ่า
คือหนังผีของเรามันไม่ใช่หนังผีลูกกวาด
อ่า
ค่ะ
มันไม่ใช่หนังผีที่แบบลูกอมคิตตี้แต่หนังผีของเราคือหนังผีข้าวหลาม
อืม
อ้าวงง
อ่า
ยัง
คำ
อะสิ
ไงอ่ะ
ว่าข้าวหลามก็คือหนังผีของเรามันมาทั้งอิ่ม จุกแน่นหวานเค็มมันทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในข้าวหลามหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเราอยากจะเต็มอิ่มไปกับหนังผีสักเรื่องหรือว่าหนังไทยดีๆสักเรื่อง
อือหือ
อืม
ผมเชิญแล้วกันครับสำหรับทองสุก13 เข้าโรงแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังไงไปดูแล้วกันเพราะว่านี่คือฝีมือของคนไทยจริงๆนักแสดงเล่นออกมาทุกคนภูมิใจเราอยากให้ทุกคนไปภูมิใจกับผลงานอีกหนึ่ง
หนัง ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชิ้นของคนไทยที่ตั้งใจทำออกมาครับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากนะฮะคือดูแล้วถ้าดีเนี่ยต้องปากต่อปากนะ
ค่ะ
หนังนี้ต้องบอกต่อนะมันจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำหนังและก็โดยเฉพาะหนังไทยด้วย
ค่ะ ใช
ครับ
นะค่รับวันนี้เนี่ยเราก็มีเสื้อนะฮะ
นี่เลย
ทองสุก
ทองสุก
อู้
13 นะฮะมาแจกให้กับคุณผู้ชมชาวเอกกี้เมาส์นะครับ
13
ค่ะ
เข้าไปเลยที่ Facebook นะฮะ /เอกกี้เมาส์นั่นเองนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์นิดนึงนะฮะ
อือหือ
ฮะ
คอมเมนต์อะไรดีนะพวกเรา
ชมพวกเราละกันยอ
เอางี้คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจพี่เอกกี้ผมให้พี่เอกกี้เป็นคนเลือกแล้วกัน
ได้เลยเราก็แจกเสื้อตัวนี้นะฮะ
ใช
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรอยจูบของทั้ง3คนด้วยจุ๊บ
่
อู้
ซีจุ๊บจุ๊บซี
โอเค ขอเป็นคอมเมนต์ที่แซ่บที่สุด
อ้า วตายแล้ว แซ่บนะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3คนนะฮะน้องฐานน้องก๊อฟแล้วก็น้องน็อตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากทองสุก 13บ๊ายบายกี้เมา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  ช่วงหน้ากลับมาเกสแซ่บเวอร์กันนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย วันนี้พาเพื่อนมาอีกแล้วมาบอกเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาของหลายๆคนที่แบบว่าแก้ไม่ตกนะฮะสวัสดีมินนี่
สวัสดีค่ะพี่เอกกี้ค่ะ
ตายแล้วเธอ
ค่ะ
เมื่อก่อนคุณผู้ชมไม่อยากจะเมาส์นะเมื่อก่อนเจอมินนี่อ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยขาใหญ่มากตายแล้วย้ำนิดนึงนะ
อุ้ยอย่าย้ำอย่าย้ำไม่ชอบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ คุณพี่ค่ะ
<laughs> รีบยืน present ใช่นะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ
ขา ขาเรียวขาเรียวยิ่งกว่านกกระจอกเทศอีกอะ
นกกระจอกเทศคุณพี่ขาคำว่าขาใหญ่ผู้หญิงเราเนี่ยถ้าติอะไรนิดนึงไม่ได้เลยนะคะ
เธอต้องรีบไปทำเลยใช่ไหม
คุณน้องต้องรีบไปหาเคล็ดลับมาเลย
เคล็ดลับอะไรมาเนี่ยอะไรเนี่ยเลกกิ้งอะไร
เลกกิ้งเลกกิ้งเลกกิ้งเรจินพี่เอกเลกกิ้งเรจินนี่จะบอกว่าใส่ปุ๊บนะคุณผู้ชมเหมือนใส่กางเกงชั้นในปกติไม่อึดอัดเหมือนสเตย์ไม่ใช่ถุงน่องไม่ใช่เลกกิ้งทั่วไปแต่มันเป็นเลกกิ้งมหัศจรรย์คือใส่ปุ๊บนะตอนแรกคุณน้องก็ไม่เชื่อซื้อมาใส่ตามชาวบ้านเขาเห็นเขาใส่กันโครมโครมโครม
อ๋อ เออ อืม เออ เออคุณน้อง
พอเราเอามาใส่เสร็จปุ๊บเฮ้ยมันใส่สบายกว่าใส่สเตย์เยอะเลยอะ
ไม่อึดอัดใช่ไหม
ไม่อึดอัดพอปล่อยมือปุ๊บเฮ้ยร่างฉันเล็กอะแต่เคยใส่สเตย์ไหมพี่เอกเคยใส่พวกสเตย์พวกถุงน่องรัดๆเคยไหม
อืม อืม ไม่เคย แต่มันก็จะแน่นๆไงเห็นเขาบอก
นั่นแต่ไอ้พวกนั้นนะเวลาถอดออกมาปุ๊บไขมันเพลนะ
เขาถอดปุ๊บแปะอย่างนี้
ใช่แต่ถ้าเป็นเลกกิ้งเรจินพี่เอกเชื่อไหมใส่ปุ๊บเนี่ยเวลาถอดออกไปปุ๊บเฮ้ยไขมันออกไปตามเลย
เพราะอะไรตัวเลกกิ้งตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อผ้าเป็นไง
ตัวเนื้อผ้าใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเลกกิ้งมหัศจรรย์ที่มีสแปนเด็ก 20% 20 คือความยืดหยุ่นพอเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเขาจะโอบรัดร่างของเราให้ตัวเล็กใช่ก้มได้เงยได้นั่งได้ออกกำลังกายได้ทำทุกอย่างได้ถ่ายหนักถ่ายเบาฉี่ได้ไม่ต้องอึดอัดแล้วเขาเป็นตัวไนลอน
โอบรัด
80% คือใส่ในที่ร้อนเนี่ย
ครับ
outdoor อากาศอบอ้าวแต่มิ้นเย็นสบาย
ก็คือไม่ได้เหนอะหนะไม่ได้แชะ
ไม่เหนอะหนะเลยไม่แฉะเลยรู้สึกสบายมากจะบอกว่าตัวเดียวใส่ได้เป็นปีและสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินได้ทั้งหมด
อืม
12 จุดภายในเวลา 15 วินาที
อะไรยังไงบ้าง
หน้าท้องส่วนบนหน้าท้องส่วนล่างหน้าท้องส่วนกลางปีกหนอกสะโพกห่วงยางหน้าขาขาเราต้องสวยเหมือนเรียวแขนไม่มีหน้าขาไม่มีขาด้านในปูดไม่มีขาด้านหลังไม่มีขาด้านข้างใส่เลกกิ้งเรจินปุ๊บเก็บหมดเลยทั้งหมด 12 จุดภายในเวลา 15 วินาที
ยืนสิหมุนตัวสิหมุนตัว
จริง จริงๆเนี่ยใส่นั่งเท่ากับใส่เดินนะใส่เดินเท่ากับใส่วิ่งนะใส่วิ่งเท่ากับวิ่ง4เท่าใส่ซิทอัพ20 ครั้งนะคะเท่ากับใส่เนี่ยซิทอัพ80 ครั้งพี่เอก
ตายแล้ว
ดูดิ เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้กระชับธรรมดานะคะ
ผู้ชายใส่ได้ไหม
โหนี่จะบอกอันนี้เป็นคำถามยอดเยี่ยม
เบาสิผู้ชายใส่ได้ไหม
ผู้ชายใส่ได้มีจุดแบบว่าเก็บยุทธศาสตร์เรียบร้อย
แป๊บนี้เหรอ
ดึงมาได้ถึงใต้ราวนมนะจ๊ะแล้วเก็บหมดเลยนะจ๊ะหน้าท้องแบนนะทุกอย่าง
ตรงนี้แหละ
ผู้ชายกังวลตรงนี้
ใส่ได้นะ
ใส่ได้
คือผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดโอ้ยเธอมารายการฉันทุกทีนะ
ไม่ ต้องออกกำลังกาย
เธอเชื่อมาตอนนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมของเราเนี่ยนะ
ทำไมคะพี่เอก
อยู่ตรงโทรศัพท์มือถืออยู่ที่โทรศัพท์บ้านแล้วจ้า
เหรอคะพี่เอกคะๆทำไมอ่ะอยากได้
เร็ว นั่นแหละอยากได้แล้วทำยังไง
ถ้าอยากได้เดี๋ยวมินให้2เบอร์โทรศัพท์ไปก่อน02นะคะ2903988และ022903999
ครับ
1ตัว 1,999 บาท
1ตัวนี้ชุดหนึ่งอย่างนี้
วันนี้ขออีกบาทหนึ่งให้ไปเลยเป็น2ตัว 2,000 นะคะใครซื้อเลกกิ้งเรจิน2ตัว 2,000 วันนี้ใช่ไหมคะแลกซื้อน้ำหอมไซส์เนี้ยได้จากราคา890 บาทหรือ340แต่นางเป็นซุปตานางเลยแถมโลชั่นให้
โลชั่นอีก
ใช่จริงๆคู่นี้1,000 กว่าบาทถ้าซื้อเลกกิ้งเรจิน 2,000 ได้2ตัวแล้วแลกซื้อคู่นี้ได้340ย้ำเบอร์ก่อนเนาะ02นะคะ2903988และ022903999พอแล้วไม่ต้องไปใส่สเตย์ไม่ต้องไปใส่นู่นใส่นี่ไม่ต้องไปออกกำลังกายยุ่งยากมากมายใส่เลกกิ้งเรจินตัวเดียวพอค่ะนะคะพอแล้วนะคะ
เธอไปเอามาให้ฉันด้วยเร็วๆฉันออก1บาทเธอออก 1,999
โอเคจริงเหรอพี่
ไม่รู้แหละ
022903988และ022903999
เธอได้มีขาที่เรียวเล็กแล้วก็ใส่ชุดราตรีสั้นสู้กับนี่เลย
ค่ะ
สั้นเสมอฮู